อ๋อ
มีสตางค์
มาต้มเดียวอ่ะ
มีสตางค์ไปแล้ว
ลูกสองคน ตอนสิบเอ็ดโมง
นะ
แม่แม่
ไปพอไปจอน
โอ้ยมือถือมาไอ้น่ะ
เออ
แล้วป้ามาเฮ้อ ป้ามาเฮ้อมันก็เลยเอา ลูกหลวงอ่ะก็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 งงนะ ใส่เข้าไปกับพัวพัวเต็มเป้าเพราะถ้าป้าคนที่มันเลียดออกก็มองเกา เป้าหัวเลียดข้างในสมองเหรอ เออ แล้วไปหาหมอ เน้นบ้องเน้นพอไปหาโนก็มันแล้วใช่อันนี้ไปแผ่นเหลี่ยมมาให้ยะเออนี่ไม่ให้ยะก็เพียงอัน
ข้าง
อ๋อแกแกเคยทำแบบทับงูของที่เสียหายนี่คือ
ไม่ให้ยะ
แม่นว่า
จากฝีมือแกทั้งนั้นเลยมั้งก่อน
แม่นนะ
บอกป้า
มันดังนั้นของคนไทยดีครับ
กลาง
มันดัง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเคยทำลายหมดแล้วนี่แม่นหมด
นั่นแหละ
นี่หน้าต่างแตกแม่นนี่
อืม
แล้วเนี่ยหัวจัง
คือเหตุการณ์ทุกอย่างนี่คือประหลวงนี่ครับพูดตลอดเมื่อ
โอ้ครับเพิ่นต้องไปห้องผมมาครับ
อ๋อครับ
น้ากับบางทีกับมาอยู่ละไปละไปไหนพูดกัน
อืมครับแล้ววันนี้แกได้ไปแจ้งอะครับ
ผมไม่ได้แจ้งครับว่านี่ผมอยู่บ้านนี่วันนี้ไปละแต่ผมอยู่เนาะ
อ๋อ
ไปหาผม
ครับ
ไปหลับอยู่
ครับ ไปไปสวยเพิ่น
เจ้า
ไปแอบหาปลาบู
อืม
นั่นน่ะ
น้องน้องเนี่ย
อ๋อ ผมได้ลอง
พฤติกรรมของแกก็คือเสพยาเนาะ
เจ้า
ครับเสพยา
แกทำแกแกอาละวาดบ่อยกะครับ
ตอน มีสมัย
เดี๋ยวก็ลง
เป็นวัยรุ่นนะ เริ่มก้าวอ่ะเสพยาอ่ะเสพยาตั้ง
อืม
แต่วัยรุ่นมา ตั้งแต่
เอาไม้บุบหัวแม่มัน
เอาจน
อืมครับ
แต่มันมันมันมีแผลเนาะ
พยายามเจตนาสมอง
คือตอนที่ตำรวจเข้ามานี่คือแกก็ไม่ได้แกก็บ่ฮู้เรื่องเนาะเหมือนกับว่าแกก็ยังงงแกทำเองไป
นั่นน่ะ เออ
อันนี้น้องแนนโทรหาผมผมพอดีผมไปอยู่บ้านนะ
ครับ
ตอนเที่ยงผมอยู่
อืม
พอดีน้องแนนโทร
แต่ตำตำรวจนี่คือมาเข้ามานี่ประหลงมายังบ่ทันได้หันเนาะ
เออ เออยังไม่ได้หันครับผมมันยังมาแต่
ครับ อืม
แต่ว่าน้องแนนโทรหาผมว่าอันมันเอกตีแม่นี่ว่าเออ พี่ใครใครครับไปหาหมอว่าเออเดี๋ยวน้องกูใครละ
พฤติการแกเคยเคยทำแบบนี้บ่อยก่อน
มัน
ที่จากที่ฮู้มา
เคยกะครับ เคยอยู่
ก็อะไร
นี่ผมมา
ฮับ
มานี่
อุ้มไหวแล้ว
นับ
ครั้งที่เท่าใดนะครับ
นับถูกครับ น่าจะเป็นซิปแล้วนะ
อืม อ๋อครับ
น่าจะเป็นซิปรอบแล้ว ที่มานี่นะ
ครับ
อันนี้มันมาหมดแล้วครับที่มันบุกแตกพวกนี้มาหมด
ถึงขั้นเด็ดขาดนะ
อืม
อืมแม่นแม่น
อืม ยี่นะ
แล้วประหลวงคิดว่าจะ
ยุ่มได้ยุ่มจะแก่ตึมได้เลยนะ
ดำเนินการอย่างไรได้พ้อง
อันนี้ผมบอกแม่พวกเรานะถ้ามีเรื่องก็คือแจ้งตำรวจถ้าตำรวจมันจัดการอย่างเดียวนะครับเพราะว่า
ไม่ไปหลายเตียแล้วพวกว่าหลักฐานมัน
ลำพังผมบอก ผมบอกนี่ก็ได้แค่สัก
หนาแน่นเนาะ
วันสองวันเนี่ยก็หยุดอะแล้ว
อืม
หลังจากนั้นก็ยังเก่านะครับ
เก่า
ถ้าตำรวจหมอไปขังถึงถึงเลิกนั่น
อืม
ติดติดมากี่ปีมันนั่น รอบนั้น
สองก็สามที่เผารถก่อนนะ
สามปีสองปีนะสองสองปี
สามปีเนาะ ที่เผารถเครื่องเนี่ยเนาะ
อ๋อแกแกแกเผา
เออแม่น่ะ เออ
สาม
รถเครื่องมานะครับ
ใจยังปีปลายสองเดือน
เขา
แกเผารถไข่นะครับ
ปีปลายสองเดือน
เออ ปีปลายเออมาสองเดือน
รถของ เหมือน เหมือนเหมือนแฟนแกเนี่ยไปเอาคนนั่น
แฟนของ
แล้วแกเอารถของคนนั่นอะมาเผานี่
อืม
เอ้าแล้วก็ไปเอามาไปลักมาแยกอะ
แม่น่ะ อืม
ครับเพิ่นเพิ่นคำว่านะชี้มาด้วยกันครับเพิ่น
ขี่มาหาค่ะ ขี่มาด้วยกันแล้วแกจะโคตร
เพิ่นชี้มาด้วยกันเขาถ้าจะ เขาเป็นวงแบบ เขาเป็นพวก
แกยังคบไปมาหาสู่กันอยู่
พวกพวกเดียวกันครับ พวกเดียวกันแล้วก็ขี่รถไปขี่รถมาเราก็เลยถ้าจะโคตร
อ๋อ คือหมายถึงว่ามีพฤติกรรม คือเสพยาด้วยกัน
ครับน่าจะเพราะว่า
อ๋อ
เมียแกเนี่ยไปนอนพุ่นแกก็โคตรแกก็เลยเอารถเครื่องเผานี่อันนี้อันตอนรถเครื่องเผานี่ก็ผมแจ้งตำรวจมาหมดอะแต่
ก็แกติดคุกไปกี่ปีนะครับ
ปีสองเดือน แต่ว่าตอนนั้นจับมันได้ แกหนีเงี้ย
อืมอืม
ตำรวจมานี่นะ
แต่ตามจับที่หลัง
ครับตามจับที่หลัง
ครับ
เผารถเครื่องกัน
แกออกคุกมาเมื่อหรือยังครับ
ออกมาหมอกเปิ้นทำโคกหนองนานะครับ
อืมสักกี่
ปีปี
ได้ สักปีนึงครับ
ปีปลายละครับปีปลายนะ
ครับแต่แกกลับมายังยังบ่เลิกพฤติกรรมเรื่องของการเสพ
ถ้าจะบ่เลิกก็ครับผมก็ ถ้าจะบ่เลิกเนาะ
อืม
เลิก
เพราะว่ามันนิสัยมันเหมือนเก่า
มาเลิก จะมีก็เอามา
อืมแกเคยไปบำบัดกันครับ
จะมีก็ไปเลิก
ได้ไปนะ
บำบัดนี่ผมเคยไปแต่ว่าไปคอกนี่ไปละ
อ๋อโดนจับยานี่แหมเตือนหนึ่ง
โดนจับตรวจเยี่ยว
อ๋อครับ
ครับเคยเคยมาละ มันไปอยู่พุ่นมาเป็นปีปีปีกว่าแล้วครับ
อ๋อ
เคยไปอยู่พุ่น
ไม่ไหนบุ้ม
สองคนละมันของคน มันไม่เป็น
เก้า
ปอกของลูก
เขาอ่อนสองคน
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนเก่าสิอันน่ะแม่ไม่ลูกสองคนคนคนเก่าอยู่กรุงเทพ
ทำงานกรุงเทพส่งตังค์ให้แม่
อ๋อ แล้วหลังจากนี้
ยังไม่หมดครับเดี๋ยวก่อน
อ๋อ เออมันเมาเนาะ
จ้ากู้มันมาไหนเนี่ยจะต้อง ขอชะตาแม่แม่มือเก็บ
ขนาดยาบ้าถูกแล้วเนาะยังยังมาขอยาอยู่เนาะนึกว่ามีตังค์ซื้อเนาะยา
สองคน
ทำงานไง
คนเดียวมันจะกินเวลาไหน
แล้วบรรยากาศยังทุกวันนี้บรรยากาศ
แม่มันเคยบอก อ๋อมันตั้งแต่มันติดของมานะเจ้า
แม่มันไข่อยู่ในคอกมันเหมือน
กะตอนนี้นะ
มันจะนอนรับห้องวะ
อืม มันก็พอปุ๊บไอ้เฮ้ยเจ้าหน้าที่มัน จัดการอะไรแบบอย่างนี้
แบบว่ามาง่ายเนาะมันอยู่หันมันเหมือนนั่นนะ
อันนั้น
มันจะได้เคล็ดลับอะ
เอาเอาถึงที่สุดอะ
ลาบก็หัวจะมาลาบ
ไม่
ไปมาปีกับสองเดือนแล้วนะ
กัน
ลาบกอเนี่ยมันมัน
มันจะอยู่
ปีละสองเราถูกไว้เนาะ ออกของมาครับผมครับผม
หมอเอ็กหมอเบคเหรอ
มันก็เดิน
ตุ่มนี่ มันก็ขึ้นเนี่ย
อืมเอาถังแก๊สโยนใส่เนี่ยพื้นนี่แตกหมดเลย
ระเบิดแตก
เลยต้องแบบมีตัวโล่ง
ทีมันเกิดระเบิดอ่ะถ้ามีแก๊สถ้ามีแก๊สไม่มีวันไหนบ้านหลังนี้มีเรียบร้อย
ๆอืม
มันเผารถเขี่ยงกันน่ะถ้าถ้าแม่บ่โอน
แล้วรถเครื่องไฟไหม้ก็
ที่ดินให้ นะ
รถเครื่องคันนั้นไหม้หมด
เออเพราะไม่รถเขี่ยงนะบ้านนะ
แล้วอยู่ไหนตอนนี้โรงพักอะครับรถเครื่องเนี่ย
ถ้าแม่บ่โอน
รถเครื่องมัน
รถเครื่องมันเมินแล้ว
มันนะ
สาม
มานี่เกิดแกเคย ทะเลาะกันทำร้ายกันใช่ไหมครับ
แต่กับแม่มันนี่บ่ค่อยหันเจ้า
อืม
กับเมียของเขานี่ก็หันอยู่
อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็เลิกกันไปแล้ว
ครับแล้วถ้าตอนเจ้าเนี่ยคือ ได้ยินอย่างก็ครับ
มันได้ยินเจ้าวันนี้มันได้ยินหนังสักอย่างเลยเจ้า
อืม แล้วเห็นแบบแม่แกคือถูกลูกทำร้าย คือมันมันอย่างไรนะครับ
มาหู้นะเจ้าก็บ่ได้ยินหนังสักอย่างเนาะ ดีๆ ถ้าได้ยินก็บอกว่าได้ยินนี่มันได้ยินแล้ว
อืมเพราะบ้านอยู่ติดกันนี่เนาะ
เจ้า
ครับ แล้วตัวอันเองนี่คือแกทำงานยังไง อาชีพ
อืม ก็ทำงานรับจ้างทั่วไปอะเจ้า มีก็ไปมีก็ไปแล้ว
อ๋อแต่ว่าบ่ได้เป็นรักเป็นแรงนี่เนาะ
เจ้ามันเป็นรักมันเป็นแรงเจ้า
ครับแล้วแกมีรายได้จากไหนครับ
แกก็กินกับแม่แกแล้วนะ
เรื่องเคสเสพยานี่เห็นแม่แกบอกว่าเสพยานี่คือยังไงพ่อง
เสพยานี่ก็บ่ฮู้นะเจ้าเนาะ